สวัสดีค่ะ วันนี้แรงโน้มถ่วงอดุยจะมาทำการ
ทำไมพี่เดลลอยได้อะ
ซึ่งวันนี้อดุยก็อยู่ในโรคสปันบรอบนะคะ เราจะมาดูสต็อกกันนะคะ ความเป็นจริงมันมี sugar apple นะคะ เราซื้อมาแล้วค่ะ ได้ sugar แล้วนะคะ ใครทันคลิปนี้มาดูไปซื้อนะคะ ไม่ทันก็ไม่สนค่ะพอได้มาแล้วค่ะอ่าฮ่าฮ่าฮ่า ได้น้อง sugar มาแล้ว มี sugar 2ต้นแล้ว ในฟาร์มมี sugar 2ต้นแล้ว ปลูกเลย เอ้ย โอ้ยลืมไปว่าตัวเองลอยได้ และนี่คือต้นไม้ที่ฉันได้ระหว่างกำลังทำอะไรมั่วๆซั่วๆอยู่ กะว่าจะเอาต้นเล็กๆนิดๆนึงอะและนี่คือสิ่งที่ได้มา ว้าว ต้นอะไรล่ะเนี่ย ใหญ่จุง
มันใหญ่จะ
เพิ่งโตแค่ 28% อู้
โคตรน้อย
โอ้โห เสียงตอนเก็บผักก็เบาเวอร์ค่ะ โอ้ย เอลงมา
วันนี้พ่อแม่ไปไหน
ไม่รู้ค่ะ อัดกับน้อง ทั้งที่น้องไม่เกี่ยวในคลิป อู้ seed bag กูซีเดโอ seed bag หรอ อู้ เฮ้ อู้ ยังอยู่อีกเหรอเจ๊ นึกว่าไปดาวอังคารแล้วซะอีกอู้
คนของดีเปิดทุกอัน
dragon fruit เข้า seed shop เหรอ ทำไม โชคดีขนาดนี้เลยเหรอ ว้าย อะไรจ๊ะ อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ย มาเพิ่งจะเล่นได้ไม่นาน โอ้อะไรเนาะ โอ้ย มาอีกแล้ว อะไรมาอีกแล้ว นี่โน่ โอ้ย อะไร น้องไดโนไหวไหมจ๊ะ โอ้โห ทำไมดูแบบ โอ้ยอย่าพาอย่าพาใส่หนูอย่าพา ต้นชูการ์นี่ก็โตเร็วเหมือนกันนะเนี่ย แต่นี่คือต้นที่โตช้าที่ฉันรู้จัก มันต้นใหญ่ขนาดนี้ต้นอะไรเนาะ มาปลูกฟาร์มชาวบ้านดีกว่า ฟาร์มนารินปะเนี่ย อ๋อ ฟาร์มชาลีน ชาลีนเคลียร์ฟาร์มแล้วหรือ อ๋อ จบไปแล้วสักทีเนาะ เงินก็ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ จะเอาเงินที่ไหนมาไปซื้อของล่ะ ต้องเก็บตังค์ โอ้โอ้ นี่เองติดสถานะช็อกเหรอ เป็นช็อกที่ไม่เหมือนชาวบ้านเลยครับ เอ๊ะแป๊บเดียว
เวลานานมากเลย
ขอแค่เก็บต้นไม้พอแล้ว
โอ้โห ให้ดูนาฬิกาเลยนี่กี่โมง
ไม่รู้
นี่ก็อย่างเงี้ยบางทีไม่รู้
10 ล้าน
อยากจะดู
ค่ะ ถ่ายคลิปอยู่ ช่างมันนะฮะ
3 ทุ่ม 10
วันนี้แค่ดูชูการ์แอปเปิลกับสภาพอากาศแปลกๆ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บุยบลุยอาอา